ครับ25เข้า 26แล้วครับ
เฮ้ย กำลังจะย่าง26 ที่เลิกกับพยาบาลก็รุ่นนี้เลยอันนี้เรื่องแท้
ครับ ไอ้ยา
ตอนผมเลิกกับพยาบาลผมก็อายุ25ย่าง26คบกันตอนอายุ10 15โอ้ย หายไปไหนมาครับเป็นอาทิตย์เลย
สวัสดีครับ ไปแข่งกีฬาให้ตำรวจครับ
อ๋อเป็นตำรวจเนาะเริ่ม แต่นี้ยังเป็นอยู่กาฬสินธุ์มาน้องละ
เป็นอยู่ไอกองบัญชาการสอบสืบสวนกลางครับสอบสวนกลาง
อ๋อ ย้ายมาแล้ว
ครับผม
ย้ายมาแล้ว
มาแล้วครับ
ตั้งแต่แพ้โยธินรู้สึกเป็นยังไงครับ
เสียใจครับ
เสียแชมป์ได้อ๋อเสียแชมป์เนี่ย
ไม่เสียใจ
ไม่ได้
เจอหน้าพี่หลองก็เป็นโยทินโยทินโอ้โหหลอนหูไปหมดเลยครับ
วันนี้เอาว่านักมวยเรื่องอะไรเนี่ย
ครับ
เลี้ยงแฟนบอมได้บ้างเนี่ยแฟนเป็นพยาบาล เอาวิลีน้องละ มีส่วนเนี่ย บางทีเรามาซ้อมมวยเนี่ยบางทีเรามันจะเป็นจังช่วงจังหวะ25ยัง พอดีป่ะ
ครับ25เข้า 26แล้วครับ
เฮ้ย กำลังจะย่าง26 ที่เลิกกับพยาบาลก็รุ่นนี้เลยอันนี้เรื่องแท้
ครับ ไอ้ยา
ตอนผมเลิกกับพยาบาลผมก็อายุ25ย่าง26คบกันตอนอายุ10 15น่ะ14 15น่ะ บ่อ๋อเดี๋ยวนี้กำลังย่างกันบ่
ครับ
โอ้ยเนาะ มาในมวยกับแพ้ช่วงนั้นพี่น่าจะแพ้วิเรชัยเสียเดิมพันข้างละล้าน พอมวยแพ้ปุ๊บเหตุการณ์มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยเหมือนมันเป็นเวรกรรมทับเข้ามาเลยตอนเดี๋ยวนี้กับแฟนเป็นในทะเลาะกันนักหน่อยบ่ มีนิดๆหน่อยๆ
บอกว่ามีครับ
มีนิดๆหน่อยๆแม่นบ่ มีบ่
ไม่มีครับไม่มีรักกัน
รักกัน
ครับผม
เดี๋ยวนี้ตักมือก็คบกันตักมือก็เดี๋ยวนี้
ตอนนี้5 ปี 4 เดือน 24 วันครับ
อ๋อนับด้วยนับด้วย
ครับตอนนั้น
ฮะ ว่าไอ้กับเจ้าชู้ไอ้เป็นสิมันเป็นเวรกรรมเราไม่เจ้าชู้นี่ไอ้รักเดียวใจเดียวตะกี้เล่นก็บ่เป็นตะกี้บัดมันจะไปเลยพอแพ้ไฟสองไฟเนี่ยแพ้ทั้งทีแล้ว
เดือนหนึ่งครับ
แพ้ทีหนึ่งเทมี่เทสองนี่มันเป็นเวรกรรมแน่นอน เอาอีหลีเบียร์พอแพ้หลายๆครั้งนี่เบียร์มึงเชื่อพี่เลย พอเราแพ้นี่พอแพ้ปุ๊บเบียร์มันจะเหมือนเวรกรรมมาทับเขาเลยเด้ อันนี้แพ้ทั้งทีแล้วก็เทีเดียว
เป็นช่วงขาขึ้นขาลงสิบอกพี่หลอง
แมนขาขึ้นขาลงบัดนี้สิมีเลี้ยงความหักได้บัดนี้ ความหักกับสิมาบัดนี้ เลี้ยงงานกับสิอาจไม่ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่เลยแต่ว่า เลี้ยงความรัก กำลังสิว่าแต่งกันมาเลยเนี่ย
ยังครับก็เก็บตังค์
รออยู่คบกันใครอยู่9
ครับผม
ปีไป8 ปีคบตั้งปีแล้ว
ฮะ คบอยู่5 ปี
5 ปีโอ้ยเนาะนี่ไง ไม่5ก็9ไม่5ก็6ก็9ละคำว่าเนี่ย คำว่า ทะเลาะเบาะแว้งกันนี่ละ เขาอายุเท่าไหร่ ไม่เขาอายุเท่าไหร่
ใจเสียเนี่ยใจเสียเนี่ยพี่หลง
ไม่เขาอายุเท่าไหร่เขาอายุเท่าไหร่
อายุ24ครับ24 25
24 25เอาเขาก็เป็นเจ้าเพศแต่
ครับ
โอ้ย
อายุไม่เรียก
อันนี้ผมพูดจริงนะผมหนักใจกับน้องนะ เนี่ยอันนี้เสียแซมไปแล้วบ่ ขออย่างเดียวมันจะเสียความหักน้องๆล่ะ เอาอีหลีเดียว เอาอีหลี บางทีแล้วเหตุการณ์พอแพ้มาปุ๊บหลายๆครั้งนี่เสียแชมป์ปุ๊บ ได้เสียความหัก ไอ้ปฏิบัติเด้
มีอย่างแนะนำน้องบ่ครับ
มีเด้
ไม่จังไหนพี่หลอง
อีละ
ฮะ
อีละ บางทีอะไรก็ช่วยไม่ได้นะครับบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาน้องหลายเอ้ย โตต้องไปหา ท่านหญิงนี่
อ๋ออัน
ท่านหญิงกับท่านพี่เขาจะเรียก
เฮ็ดจังไดก็
เมืองเดี๋ยวนะครับ
ครับ
ที่ทางแก่ไอ้ล้อมมือเดียวบาท โอ้ยเนาะ โอ้ย อาทิตย์ อย่าว่าเด้ออย่าว่าสันสิ มันแบบว่า อาจจะเป็นปลายปีนี้ เดี๋ยวลองมึงเจอหนึ่ง โอ้ย มึงจะฆ่ากูหรือเปล่า คือว่ากะ ขออย่าให้เป็นเหมือนอย่างโน้นอย่างนี้
อวยพรในชีวิตคู่ดีๆนะ
ข อให้ชีวิตนะครับขอให้น้องไส้หลาผมพูดหยอกล้อกัน นะครับบางทีบทมันจะไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ <laughs> บ่แม่น บทมันสิดีก็ดีกันบทมันสิหักคือว่าโชคชะตา คบกัน9 ปี8 ปี10 ปี20 ปีมีลูก2ลูก3ถึงเวลามันจะไม่ใช่มันก็เลิกกันก็เลิก นี่คือว่าเขาทำบุญกันมาหน่อยแต่ว่า ส่วนน้องนี่ก็ขอให้ฮักกันโดนๆจำคำไปลองไว้ครับว่าแล้วขอให้ตีมวยขอให้บักลาเป็นติด3-4 ดาวจำไว้ถ้าบักลาติด4 ดาวเมื่อใดนายพลนายพันบักลาจะจับไปลองเด้อ <laughs> ผมเคยโทรหามันว่าพี่หลวงอยู่กาฬสินธุ์ผมอำเล่น ไอ้ถือจับมาไปได้เมาหรอครับไอ้หลวงซ้ำนี่เด้อบ่ได้ยิน <laughs> เคยเป็นตำรวจอยู่กาฬสินธุ์ครับ มีซีรีเลย มีซีรีเลย
ก่อนที่บอกว่าไอ้ ผมติดธุระอยู่เป็นเพราะอย่างว่าครั้งแรกแกโทรมาบอกว่าไอ้
เพราะอย่าง
เมื่อยถูกจับอยู่ไอ้เนี่ยอยู่สภอยู่กาฬสินธุ์อยู่เรื่องเนี่ย ผมโทรไปอีกทีแกหัวเราะ กูพูดเล่นกูพูดเล่นอยู่
ขอให้น้องลา
ผมก็เลยไม่เชื่อแกเลย
ขอให้น้องผมประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง หักแพงกันเนื้อ หักแพงกันเนื้อเป็นน้องครับ เหม็นมาเหม็นสาบ เอาเย่เรื่องไปเนี่ยครับเย่